สวัสดีครับ สวัสดี EP 2 นะครับเนาะ กะมาลุยต่อเลยครับ หลังจากที่ เอ้า อ้ายเฮ็ดอีหยังนี่อ้าย นี่ไง บ่ฮู้ หลังจากที่นั่งเซาเมื่อย โอ้โห โอ้โห เห็ดขอนอีหยังบุพี่น้อง บ่เคยเห็น นี่ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ นี่แหม งามเนาะ เป็นตากินได้เนาะ แต่ว่าบ่กล้ากินพี่น้อง เรื่องเห็ดพุงหมูนี่ <laughs> ทางหลังเพิ่น แต่หางบ่เคยเอาไปกินดอกพี่น้อง ขาวฟูขาวพูนอยู่
เห็ดผึ้งตองครับ นี่ครับอีกดอกหนึ่ง
ปาดอ้าย <laughs> เห็ดเขาไข่ดอกนี่แม่พี่น้อง กำลังงาม
ดู
ปาดขา โอ้ย สุดยอด อีหยังนี่ โอ้ย น่าเกลียด อ้าย แอะ อะไร ลิง ลิง อันโน้นลิง อันนี้ก็ลิง ลิงนะนี่
อันนั้น
อันนั้นเห็ด อันนี้อะลิง อยู่ข้างหน้าเราก็ลิง <laughs> มาเห็ดก่อน เอีย น่าเกลียดพี่น้อง กางเกงในเอีย
จะไปดู ผึ้งอะไรเอ่ย
ผึ้งหยังน้อ โอ้ เห็ดผึ้งเหลืองอย่างดี
โอ้ ดอกสวยเลย
แม่น อยู่ใกล้ๆกับลิงหายเว้ย มึงเนี่ยล่ะ
ลิงเฝ้าอยู่
โอ้ แม่นถอดจองเห็ดอีหยังซั่นเด้ ถอดลิงจองเห็ด นี่อ้าย ตูมเห็ดไข่ ตูมนี่ก็งาม
ไข่ขาวใช่ไหม
สีเลี่ยงว่างหัน สีม่วงหน่อยเนาะ เจ้าจำเสียได้บ่มื้อนั้น
อ๋อ
แม่นบ่ จะว่ามันชุดเดียวกันบ่อ้าย มื้อนั้นนั่น มื้อนั้นเสียเพิ่นก็สีม่วงนะ
สีม่วง
แต่มื้อนั้นเฮาหมานเห็ดเด้ เฮาพ้อเฮาหมานเห็ดเด้
ผึ้ง
เห็ดผึ้ง มื้อนี้เฮาสิหมานบ่มื้อนี้
หมาน
หมานแล้ว พ้อลิงนอนเฝ้าเห็ดอยู่เว้ย
ไปโชค เห็ดผึ้งไง ผึ้งหวาน
เห็ดผึ้งหวาน
สวยๆนะ
ถ้าพ้อเห็ดอันนี้แสดงว่าเฮาออกป่ามาแถวๆอันล่างๆละอ้าย
อยู่ล่าง
แม่น ดงเห็ดเผิ้งอันนี้ ดงเห็ดเผิ้งอันนี้แหละ อยู่ในในเพิ่นสิบ่ค่อยมีเด้อ้าย
ไม่เห็น
อยู่ในในสิเป็นเห็ดปวกไปจั่งซั้น เห็ดปวกเห็ดไข่ไปจั่งซั้น แต่ว่าถ้าบ่พ้อเห็ดปวกก็คือย่างออกกำลังกาย
เห็ดข้าวก้อยขาวครับ เห็ดผึ้งหวานครับ
อันนั้นขึ้นล่าแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ขึ้นล่า นี่ดอกนึง
เห็ดผึ้งหวานครับ ดอกสวยๆ นี่ครับ เห็ดดินครับ
นี่ยังไง
ไม่
นั่งทับไม้
เห็ดน้ำฟานครับ เห็ดกอแดงครับ เห็ดน้ำฟานครับ เห็ดผึ้งหวานครับ ใช่ไหม
ใช่ ฉีกครับพี่น้องไอ้ก่อนมานี่ต้นเป็นหมู่คณะเลยพะนะ เอาไอ้ออกเป็นหมู่เลยบ่ไอ้
เอาเป็นหมู่เลย
นี่เอาดอกนี้กัน เป็นหมู่คณะเลย
เห็ดผึ้งแย้ครับ
ขาลีบลีบ
ขาลีบมาก
ไม่รู้จะรีบไปไหนไอ้ก่อน ขาลีบมาก เป็นล่าจ่อย
เป็นล่า
สิมาสิ เป็นล่าโอ้มันจะเป็นล่าพี่น้องมาบ่ทันเพิ่น
เห็ดผึ้งหวานครับ เห็ดผึ้งแย้ครับ สองดอก เห็ดผึ้งหวานครับ
พุ่นครับพี่น้องแล่นแล่นตัดหน้าต้นแม่บังหันแม่ ตกใจบักคักเลยพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้องครับ แลนตัวใหญ่เลยพุ่นนะเพราะแมนตัวนี้บ่ไอ้ก่อนที่ว่าไปกินนั่นไปยองเห็ดเท่าไหม เห็นบ่ครับพี่น้องครับนั่น มันกินอีหยังนอนั่น ไปครับพี่น้องเพิ่นก็หาอยู่หากินแล้วพ่อเพิ่นนะครับเนาะ ถ้าก็ยังไม่จะเอเพิ่น <laughs> ต่างคนต่างตกใจ <laughs> ไปแล้วครับไปลุยต่อครับพี่น้องครับ หาเห็ดต่อครับ
เห็ดนางฟานครับ เห็ดผึ้งหน้าเยครับ
เห็ดผึ้งแย้
เห็ดผึ้งเย
ไม่ใช่เห็ดผึ้งหน้าแย้
เห็ดผึ้งหวานครับ ว้าว เห็ดผึ้งหวานเปล่า
เห็ดผึ้งหวาน ต้นนี้เป็นเห็ดอันนี้ละไอ้ เห็ดผึ้งหวานอันนี้แหละ
ว้าวกอแดง
นำมาฮอดพี่พี่น้อง <laughs> นำมาบ่ปานลิงอ้าย เพิ่นบ่ได้นำมาดอกเพิ่นย่างหากินมาเรื่อยๆแต่หั้นว่ามาจ๊ะเอ๋กันพากันนั่งพักเซาเมื่อยเด้อครับพี่น้อง นั่งพักเซาเมื่อย มันก็เห็นแต่กวกขากกวกขากมาพู้น หากินไผกินมันเด้อ โชคๆหมานๆเด้อครับ ไปอ้ายลุยต่อ
เห็ดผึ้งหวานครับ
ลุกๆนั่งๆเอาไปมาหน้ามืดนะครับพี่น้องก็เลยพากันนั่งพักก่อนจักหน่อย มันไปไสละอ้ายไปทางพุ่นแล้วนี่เนาะ ไปของเฮาก็ไปทางพี่ละไปหารถเฮา เฮ็ดบ่ ฟ้าฮ้องหึมหึมหึมอยู่พี่น้อง ฟ้าออกฟ้าแล้วล่ะ
นั่นเด็กเลย
อิหยัง เห็ด ใช่ละ
นี่
หน้าตาดีเนาะโอ้ยมีฮอดเห็ดอันนี้
อะไร
เห็ดเผิ้งเห็ดเผิ้งเขานะแม่เห็ดเผิ้งหวานนะ
นั่น
แม่น นั่นเห็นบ่ นี่ล่ะอยากได้เห็ดเผิ้งหวานนี่ล่ะอ้าย ทางเพิ่นหายากบ่ค่อยเห็นเพิ่นดอก นั่นเด้ดอกหนึ่งกินปองง่องอยู่จ้ะ
ไหน
สองดอกเพิ่นอยู่ต่อหน้าเอาอ้าย ก่อนแล้วยางหะ <laughs> สีมันคืออันใบไม้บ่อ้ายโอ้ยอันนี้จีๆหนึ่งเอาไว้ซะเนาะเสียดาย ปิดไว้ก่อน แมทก็ขึ้นแดงแล้วเด้อครับพี่น้องขึ้นเตือนล่ะ เห็ดเผิ้งกับเห็ดกอแดงครับพี่น้องอยู่ในอุ้มพุ่นน่ะให้ก่อนแล้วเก็บเลยครับ
เห็ดผึ้งขาวครับ ดอกสวยนะ
ปาด
นี่
ปาดเป็นจุ่มเลยบ่อ้าย
จุ่มเลย อันเล็กมันต้องเอานะ
แม่นถ้าแต่ตัวใหญ่
ไม่เต็มเลย
ปาดโอ้พี่น้องได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่ครับ
ผึ้งตองครับ
แมทก็สิเบิดฟ้าก็ฮ้อง มืดมาแล้วครับพูน
ดำปิ๊ดปี
ดำปิ๊ดปีมาเลย
คนไล่มาเลย
ออกไปหารถแล้วครับเบื้องตั้งหลังนี่แหละ <laughs> เนี่ยไม่ค่อยอันนี้เป็นไดก่อน แต่ว่าอันที่จริงนั่นมืดดำปีมาเลยพี่น้อง ออกไปหารถแล้วเด้อครับ มืดมาแล้วฝนไหลเนาะครับเนาะมื้อนี้มืดตื้อๆมาแล้วครับพี่น้องครับ นี่นะครับนอกจากออกป่ามาแล้วครับหอดรถแล้วครับนี่ก็เป็นผลงานเฮ็ดเฮามื้อนี้ครับพี่น้องครับกะเฮ็ดตั้งหลังก็สิเป็นเห็ดปวกหน่อยเนาะเห็ดปวก เห็ดเพิงเห็ด
กอแดง
ไข่เห็ดกอแดง ตามในคลิปเลยครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่บ่ทันได้เบิ่งคลิปแรกนะครับก็ฝากเข้าไปเบิ่งนั่นเด้อครับ1 EP แรกนะครับน้อง EP ที่1ครับนี่ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับคุณก็เจ้ากสิออกเลยก่อนขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามายังปลาหาเห็ดเป็นมือตนครับไปก่อนครับกาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับก็พอตนกลับไปก่อนคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝ่าพี่น้องฝนมาแล้ว